กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะผมอยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดของเราใน EP ที่ 16 แล้ว โอเคครับทุกคน Happy New Year บอกทันปะวะ ช่างมันนะฮะผมก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดในปี 2020 แล้วนะฮะผมคลิปที่เห็นไปก่อนหน้านั้น 2 คลิปก็เป็นคลิปที่อัดในปีที่แล้วนะฮะผมก็ Happy New Year ฮะย้อนหลังนะทันปะวะทันแหละทันแหละเพิ่งเดือนแรกเองก็ไม่ได้อัดคลิปนานก็ลืมไปเลยว่าตัวเองทำอะไรก็ ไปฟาร์มของมันนิดหน่อยนะผมอัปเกรดกล่องนี่ผมไปฆ่ามังกรแต่ไม่ได้อัดเว้ยไปฆ่ามังกรแล้วกูตายไปหลายรอบมาก ผมไปฆ่ามังกรแล้วได้น้ำยากับหัวมังกร หัวมังกรผมจะเอาไปประดับด้านล่าง แล้วก็กระดูกมังกรมานะฮะผมก็นี่เลยเราไปฟาร์มของมาอย่าง โอ้โหก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ได้อยู่แหละ ถามว่า คลิปนี้เราจะไปทำอะไรกัน ผมไปเดินทางมานอกรอบใช่ไหมแล้วผมไปเจอกับหมึกคลาเคล่นเว้ย แค่นี้ น้อยมากผมไปฆ่ามังกรตัวน้อยมาเป็นมังกรน้ำแข็งนะแต่มันโหดมากเลยมันฆ่าผมเอาเลย โอเคครับเราไม่พูดมากเราจะไปฆ่าหมึกคราเคล่นกัน มีแอปเปิลป่าวะ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล โอ้โหทางบ้านบ่มีแอปเปิลเลย บ่มีจริงๆคำว่าแอปเปิลหรือผลไม้ที่ชื่อว่าแอปเปิล โอ้โหไม่มี <laughs> ไม่มีจริงๆว่ะเดี๋ยวติดอะไรเนี่ย ไลวีเวล ไลวีเวลนี่ผมไปฟาร์มของมาฟาร์มพวกดาบพวกแร่พวกอะไรไม่ใช่พวกแร่พวกดาบนี่ได้เคียวมาแล้วได้ดาบนี้มาโอ้ยมันเร็วมากเว้ยมันตีเร็วมากทุกคนแต่ผมไม่ถนัดเท่าไหร่ แล้วก็ไปฟาร์มเวลกับฟาร์มลูกธนูมา พร้อมที่จะไปฆ่าคราเคลนแล้วครับนี่ผม save ไปแล้วหมึกนี่ไงตรงนี้ไง อยู่ไหน เจ้าคราเคลนน่ะมันขึ้นชื่อแล้วขึ้นชื่อแล้ว ผมพร้อมมากๆเฮ้ยเชี่ยตกใจวายเพชรฆาต คราเคลนอยู่ไหน เจ้าปลาหมึก นั่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นเฮ้ยเชี่ยมีเรือไหม ผมไม่อยากไปอ่ะ นั่นมันอยู่นู่นเนี่ยผมทุกคนว่าผมยิงโดนไหม โอ้ยเชี่ยไม่ได้อะมันไม่ไปมันไม่ไปเดี๋ยว ทำเรือกัน ผมจะตายเปล่าวะ เสี่ยวตายมากอ่ะเพราะว่ามันไปแล้วมันอันนั้นแน่ อุ้ยแหลกแหลก ยิงใส่ ยิงใส่ เฮ้ยมันยิงไม่ทะลุเลยอะ ผมต้องไปฟันเหรอ ไม่เกิดประโยชน์เดี๋ยววานเพชฌฆาตวานเพชฌฆาตเดี๋ยว มันไม่เกิดประโยชน์เลยเว้ยทุกคน ตอนนั้นผมยังยิงมันได้อยู่เลย ชึบชึบ อุ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกมาก เดี๋ยวคราบประตูกัน เออ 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 เดี๋ยวเดินหน้าไปสิเดินหน้าไปเออเออเดินหน้าเออเออโอ้ยกูลุ้นกูจะคาบประตูได้หรือเปล่า คาบได้เลย เดินเข้าไม่ได้โอเคครับผมแล้วก็เอากล่องเลย อะไรเนี่ย อุ้ยได้ของดีอยู่ ผมว่าเราต้องเน้นไปทางหากล่องพวกนี้ตามดันเจียนมากกว่านะครับผมเพราะว่ามันมีโอกาสได้ของดีมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับเราได้อันนี้มาเสื้อคลุม ที่เข้ากับชุดเกราะเราเลยกับนี่ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรอะ คืออะไร แล้วได้เคียวมาเคียวนี้ damage อยู่3ฮะผมก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้มาประดับตกแต่งบ้างครับสักวันผมจะสร้างเป็นคอลเลกชันนะ แต่ตอนนี้ปลาหมึกอยู่ไหนละคาเคนนะเจ้าคาเคน คาเคนงั้นเหรอ กูไม่กลัวหรอกเว้ย มันไม่ไปให้ผมเว้ยโหอะไรวะ ผมต้องลงไปฟันมันจริงๆใช่ไหม อ่ะ ทำเพื่อทุกคนครับผม มา โอ้ยเดี๋ยววุชิว อู้จี้สุดมันตีครั้งเดียวเกือบหมดหลอดเลย ไรวะ โอ้ ผมก็นึกว่ามันจะบตี หน้ามันไม่ไปเว้ย เฮ้ยผมเคยยิงธนูใส่มันอยู่ทำไมมันตอนนั้นมันยิงโดนน่ะตอนนี้ผมมันเล่นนอกรอบเว้ย เฮ้ยผมเคยยิงธนูใส่มันแล้วมันโดนมันอัปเดตแพทเหรอว่ายิงธนูในน้ำแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย แบบนั้นเราเสียธนูฟรีเลยนะ แล้วผมเข้าไปตีมันใกล้ๆมันด้วยเพราะผมไม่ได้ลง MOD ปืนมาหรือว่าเราจะตัดสินใจกลับไปลง MOD ปืนดี อัศวินเว้ย สู้หน่อย ขยับเข้ามา เจ้าคลาเคลน ฉันจะไปฆ่านาย ตั้งประตูก่อนเปิด ปิด นี่แน่ มันไม่ไปให้อ่ะ โอ้ยไปแล้ว คาเคนนี่เอาไว้ก่อนนะผมเดี๋ยวเราไป ไปหาอะไรดีซอมบี้กระดูกดัดเจียนไปหิมะกันนะครับผมเดินทางไปหิมะแล้ว นี่ครับผมเปิด map หิมะมาแล้วเป็น map ที่ผมไปสู้กับ มังกรผมว่าผมไปฐานนี้แล้วเลาะมาขึ้นทางนี้ดีกว่า จะได้รู้ว่ามันมีอะไร ก็ฐานหิมะ กดแรงกูเนี่ย ฐานหิมะ เคลื่อนย้ายไป แล้วผมจะ ทำการเลาะขึ้นมานะครับผม ชึบ ผมว่าดูจากในแผนที่แล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับแถวนี้ นี่บ้านอะไร น่าจะเป็นอัศวินแหละ เป็นการเล่นคลิปนะครับผม เล่นคลิปแล้วเหรอพี่ใช่ครับเล่นคลิปอีกแล้ว เวอร์ชั่นอันนั้น 1.18 มาแล้วอ่ะ 1.18 มาแล้วแต่ว่าผมไม่มีเวลาเล่น 1.17 กูยัง เล่นไม่หมดเลย มังกรน้ำแข็งอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ กูโคตรเกลียดเลย มันติดสตันน่ะมันตีแล้วมันไม่ใช่มันพ่นใส่แล้วมันแล้วเราติดสตันนะ เกราะมันไม่ดีนะ ไม่ดีจริงๆนะจริง ผมยิงไปก่อนนะลองยิงก่อน และ มีคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ถ้ามันติดสตันแล้วพี่สู้กับ อะไรมังกรน้ำแข็งแล้วได้มันได้ไงพี่โกงเหรอ ใช่ <laughs> ไม่ใช่โกงเว้ยผมตายไปหลายรอบมากเลย อะไรวะ มันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย มึงก็ทะลุมาได้มึงก็ยิงมาตี้ยิงฟรียิงฟรี ยิงฟรี ผมว่า เฮ้ยครึ่งหลอดนะครึ่งหลอดนะมันอยู่ครึ่งหลอดอยู่ครึ่งหลอดอยู่ผมว่ามันจะพ่นไอ้น้ำแข็งสังหารใส่ผมไอ้น้ำแข็งสังหารใช่ไหมอย่าพ่นนะอย่าพ่นเด็ดขาดเลยเจ้ามังกรหน้าโง่อย่าแม้แต่คิดว่าจะเดินมาอย่าแม้แต่คิดว่าจะเดินอย่าแม้แต่คิดว่าจะอ้าปากนี่ไงยิงเข้าไปยิง เฮ้ยทำไมตัวนี้มันไม่ตอบโต้เราเลยวะ เฮ้ย ง่ายจัง เฮ้ยทำไมตัวนี้ง่าย What เป็นมังกรอะไรเอ่ย โอ้ยกูทิ้งอะไรไป ได้เป็นโอ้ยมังกรน้ำแข็งครับผม ได้เป็นมังกรน้ำแข็งมา ก็แน่ดิกูฆ่ามังกรน้ำแข็งกูได้มังกรไฟหรือไง โอเคได้น้ำยามาผมแต่ผมยังไม่รู้ว่าน้ำยาไปทำอะไรได้นะ ก็เฮ้ยฆ่ามังกรน้ำแข็งได้เย้ดีใจจังเลยคลิปนี้ แต่มันง่ายอ่ะมันไม่เดินมาโจมตีเราเลยไม่ท้าทายเลยเดี๋ยวเอ้ยแต่ก็ดีแล้ว เหมือนมังกรน้ำแข็งตัวนั้นที่ผมไปเล่นนอกรอบอะถ้าผมอัดคลิปให้ทุกคนดูได้ผมจะอัดเลยอะ เฮ้ยคือแบบกูตาย 2-3 รอบ 4-5 รอบอะ พี่กล่องเนี้ยทั้งลังมีกล่องเดียวอะกล่องแม่งก็โคตรไร้ประโยชน์อะ อย่าถามนะครับว่าทำไมผมไม่เก็บชุดเกราะนี้ก็โคตรกาก ชุดเกราะโคตรกากเลยชุดเกราะที่เราใส่อยู่ยังโหดกว่าเยอะเลยจริงชุดเกราะที่มัน drop จากพวกอัศวินอะมันยังโหดกว่านี้เลย เฮ้ยเชียตกใจเลยอันนี้มันตีแล้วมันได้ก้อนน้ำแข็งแล้วฆ่าไปแล้วได้ก้อนน้ำแข็งนะ ก็ช่างมันนะครับปล่อยมันไปเพราะมันไม่มีประโยชน์ต่อเราอย่าไปฆ่ามันนะครับผม อ๋อไอ้นี่ ผมว่าผมต้องไปหามังกรตัวใหญ่ฆ่าเว้ยเพื่อเอา อะไรอะ เอาอะไรวะ เดี๋ยวเก็บของกัน อ๋อเอาไข่เอาไข่ผมต้องหามังกรตัวใหญ่ฆ่าเพื่อเอาไข่มันนะผม เฮ้ยเสือดาวอะ ฮันแน่ นายจะมาฆ่าฉันหรือเปล่า และที่นี่ที่ไหน โอ้โหฐาน ต่อหน้าต่อตาเลยนะ ต่อหน้าต่อตาเลยนะเพื่อนแล้วกูก็คือแคปหน้าจอ ไม่เป็นไร นี่เลย แชร์คลิปนี้เราฆ่ามังกรครับแต่ <laughs> ขึ้นปกเป็นอะไรวะ เอ้ยเฮียตอนมันตายกูก็ไม่เอาเอาหัวกะโหลกมันละกันเอาหัวกะโหลกมันมาวางเพราะว่ามันจะได้รู้ว่าคลิปนี้เรามาเพื่ออะไร ตลกชิบหาย นี่นี่นี่ นี่เห็นหน่อยนี่ แชะ หน้าปกอันแสนเยียบยนและโคตรดี นี่ โอเคครับเราจะทำการ เป็นสายรับโจมตี หมู่บ้านนี้นะครับ ผมลองโจมตีแล้วหมู่บ้านนี้มันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ครับคนมันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่แต่ตีแรงชิบหายเลยไม่รู้อัศวินเป็นทุกคนเหรอเป็น MOD เนี้ยเพราะว่ามันตีแรงมากเลยครับ ตีแรงมากอะ แม้แต่มันถือดาบหรืออะไรมันก็ยังจะตีแรงผมใส่ชุดเกราะขนาดนี้มันก็ยังจะตีแรงนะครับผม ไม่รู้มันตีแรงไปไหน นี่ยิงยิงระเบิดไปที่ ตายมันได้ของพวกนี้นะผมโอ้ก็ได้เป็นดาบเก่าๆขวานเก่าๆ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยยิงทีกูแหลกเลยสัตว์ ยิงกันมาล่ะใครแรงกว่ายิงกันมาล่ะ เนี่ยผมยิงกับพวก skeleton มันก็ยังพอสู้ได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าพวกมันแรงเกินเลยมันทำให้ผมต้องใช้วิธีแบบ อะไรอะ ลอบสังหารเอา นี่แมงมุมนี่ผมก็ปิด mod ที่บัง mod ที่ไม่จำเป็นและแหลกออกไปแล้วนะผมก็อันไหน mod ที่ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเรานะแบบ มึงมาทำไมแบบคุณลงมาทำไมแบบเนี้ยผมก็ปิดไปแล้วนะผม อย่างนี้ ยิงเดี๋ยวเอาบัฟมาใช้ก่อนเดี๋ยว มาทำไมให้อายบ้านนา บัฟก่อนไม่รู้บัฟได้อะไรขอบัฟหน่อย คืออะไรวะ ผมรู้สึกบัฟแล้วมันช้าลงไงไม่รู้เลย ขวานจามหน้าไปหน่อยดีครับมาตีอะไรกันอะ เฮ้ยตีกับพวกซอมบี้ว่ะมันเป็นซอมบี้เกราะนะฮะเป็นซอมบี้อัศวินนะผมมันตีกับพวกซอมบี้อัศวิน เดี๋ยว มาทำไมเลือดตัวเหลือน้อย มึงอีกตัว โอ้ยซอมบี้ก็เยอะเหลือเกินเยอะไปไหนเราอะ เดี๋ยว ทำไมเสียงตายมันวิเลเจอร์วะ ทำไมเสียงตายมันเป็นชาวบ้าน เราจะยึดฐานมันนะ ยึด มองตา Enderman แล้วต้องฟาร์ม Ender Pearl ฟาร์ม Ender Pearl เดี๋ยวกูยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมยัง เอ้ยเกือบตายแล้วกู เอ้ย Jesus Jesus กูโดนทำไม ได้โอ้ไม่ได้ Ender Pearl ว่ะเดี๋ยว นี่แหละเป็นเหตุผลที่ผมฟาร์มของช้าเพราะว่าบางครั้งผมไปฆ่ายกครัวแล้วมันก็ยังไม่ได้ Ender Pearl เลย ใช่ไหมหนูเฮ้ยผมว่าผมอยากทำชีสอยากจับหนูมากเลย กูอยากจับหนู อยากจับมากมาก เฮ้ยคนน้อยก็เหี้ยแล้วโอ้มันดูมันตีอ่ะดูมันตีอ่ะ ดูมันตีโอ้เชิด แหมพร้อมใจกันมาเลยพร้อมใจเอ้ยตีมันตีมันตีมันเพื่อน ตีมันไม่ตีกูตีเอง เฮ้ยใครกินอะไรเฮ้ยหนูกินชีส เฮ้ยชีสก็เหี้ยแล้วเนื้อเน่า เดี๋ยวดิขุดเข้าไป ขุดเข้าไปขุดเข้าไป นี่ก็มาดิครับก็มาดิครับ เฮ้ยได้เนื้อ ของก็มันค่อนข้างกากนะครับผม ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้มหูเหล็ก เอาจริงปะมีเป็นร้อยเป็นล้านแล้วอะ เฮ้ย ด้านหลังเหรอด้านหลังเหรอไม่ระวังหลังก็โดนไปดิ ไม่มีเหี้ยเลยเลย โอ้ยผมว่าเป็นหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วก็แบบโอ้โหบุกยากแล้ว เพราะว่ามันตีแรงนะมันตีแรงมากเลย เนี่ยมันเปิดมาเนี่ยเฮ้ยลูกธนูก็ได้อยู่ได้อยู่ ไว้แบบพวกฟาร์มของถ้าเป็นเกมถ้าเราเริ่มต้นมาแล้วมาเจอหมู่บ้านพวกนี้ผมว่ามันก็คุ้มอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันมีอุปกรณ์เหล็กด้วยแต่ว่าคุณจะสู้กับพวกนี้ได้หรือเปล่าเพราะมันตีแรงชี้หายเลยคุณต้องเล่นแบบมีชั้นเชิงกับมันหน่อยชั้นเชิงชั้นเชิงเอาไม่ดิครับ ก็มาดิครับผม เฮ้ย เฮ้ยตายตายกูเนี่ยจะตายแล้ว ว่าไงแม่มด เฮ้ยผมอยากสู้กับแม่มดมาก แต่กินก่อน ไม่ใช่สู้อะยิงระยะไกลเลยแล้วกันยิงระยะไกลตาย2นัดนะก็คนมันเก่งอะครับ ขวานก็ใกล้พังเรียบร้อยเวล40แล้ววะ เวล40แล้ววะ เวล40เวล40เวล40แล้ววะโอ้โหกดโคตรบันโหดนะครับ โอ้โหคลิปนี้ว่าจะเป็นคลิปการเดินทางหน่อยกลายเป็นคลิปบูไปซะงั้นเชียว เดี๋ยวดิลุมทำแปะอะไรล่ะ เดี๋ยว ลุมหมอเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย หิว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  หิวหิวหิว นี่นี่นี่โอ้โหไม่ได้แคสเกมนานโอ้ยหยุดไปนานนะผมเป็นไงคิดถึงกันไหมฮะ โอ้นี่มึงถึกจังวะนี่ ดาบกูตีได้เป็น diamond มาเลยนะเดี๋ยวขอดู map ก่อน map โอ้โหเราเดินยังไม่ถึงครึ่งเลย อ่ะโถ่เดินต่ออีกหน่อยแล้วกันนะผมคลิปนี้ก็18นาทีไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการเล่นคลิปสักหน่อยไม่เร่งแล้วกูไอ้เหี้ย ได้สู้กับมังกรได้สู้กับโอ้โหพวกหมู่บ้านนะผมก็เป็นเรื่องที่ดีเลยเปิดคลิปมาในปีนี้ ขอไม่ตายก็พอแล้วไม่ตายก็บุญหัวแล้วจริง ไอ้นี่อัศวินนะผมอัศวิน มันใช้ธนู เฮ้ยเดี๋ยวก็เช้าแล้วเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วจริง เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วมึงก็ยังจะมายิงกูเนาะ ซอมบี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วเช้าแล้วเนี่ย เดินทางต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับผม เนี่ยมันเช้าแล้วมันแบบฟ้าไปหมดเลยวะ ว่าไง เฮ้ยทำไมเป็นแถบสีแดงวะ หรือว่ามันเป็นอัศวินคนละ ปราสาท <laughs> ใช่ปะอัศวินเรียกคนละปราสาทปะหรือว่าคนเอ้ยอาณาจักรที่คนละอาณาจักรคนละปราสาทบ้าบอคอแตก เอาอะไรมาพูดคนละปราสาท <laughs> คนละปราสาทไอ้เหี้ย นี่ยิงไปยิงอัดรูยิง เดินมาทำไมเดี๋ยวผมไปฆ่าคุณเองครับผมไปฆ่าเองเดินเดี๋ยว ยิงอยู่นั่นแหละแหมจับธนูนี่ยิงใหญ่เลยเชียร์ นี่ อะไร เมื่อกี้เหมือนมีใครยิงจากด้านหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอตัวนี้ผมไม่สู้ไอตัวนี้ผมไม่สู้ ไอตัวไส้เกาะมันหนาอยู่มันหนาอยู่มันหนาอยู่ อ๋อ แหม มึงติดแล้วไอ้โง่ไอตัวนี้ไม่โหดไม่เอา ดีไปตีตี มาดิ โอ้ยเห็นไหมตีรอบเดียวมันเกือบตายเชียว อยู่ไหนต่ออยู่ไปไหนดีไปไหนดี เดี๋ยว pickaxe มา pickaxe โหดเรา ถ้าพังกูร้องไห้และหายกูร้องไห้จริงด้วย pickaxe เนี่ย โอ้โหเราเดินวนซิกแซกมากเลยใช่ไหม ฮัลโหลเฮ้ยน้องตายน้องตายโอ้หนีไปละ ก็ไม่มีอะไรเลย คลิปนี้แต่ว่าคลิปนี้เป็นงานเป็นงานอยู่นะข้ามก่อนได้ ภูมิใจมาก แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ รังมังกรเหรอ ทุกคนสงสัยเหมือนผมไหม ว่ามันรังมังกรเหรอ เฮ้ย What ฮัลโหล ไม่มีอะไรแล้ว แน่ใจเหรอว่าไม่มีอะไร เหมือนเป็นรังมังกรใช่ไหมมังกรน้ำแข็ง ไวโอปกติกูยังไม่เจอมังกรเลยกูมันล่อ ไม่มีอะไรอะ แล้วมันทำไว้ทำไม โอ้ยงงตัวเองมันทำไว้ทำไม ก็ตกใจนึกว่ามังกรน้ำแข็งมาเฮ้ยไม่ใช่เจอรังมังกรน้ำแข็งอันนึง โอ้จะล่าแต่มังกรน้ำแข็งเลยเฮ้ยแต่ว่า ของมังกรน้ำแข็งมันโหดมากเลยนะ แล้วผมจะไปหาวิธี ทำดาบนะทำดาบ น้ำแข็งไงเฮ้ย จี้สัตว์ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ มันชื่อว่าเป็นเฮอริเคนยิงไว้ก่อนเฮ้ยนี่ผมไม่ได้เดินนะมันดูดไปหามันเอง เฮ้ยผมปล่อยมือจากคีย์บอร์ดแล้ว โอ้ยมึงดูดนี่เอง <laughs> ตัวเล็กลงตัวเล็กลงตัวเล็กลง <laughs> กูดาบไปฟันก็ได้ เฮ้ยเชียดูดดูดเหรอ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  ดับแหละ ไม่ดับอะไรเลย อะไรวะ ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้ง ทิ้งทิ้ง โอเคไปต่อ ไม่มีอะไรเลยวะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ <laughs> ตัดเล่นด้วยกู เฮ้ยผมว่าไปด้านหน้ามันต้องมีอะไรสักอย่างเดี๋ยวลองเดินไปต่อดูครับผม ต้องมีอะไรสักอย่างคลิปนี้ขอนานนิดนึงนะ ตอนนี้ก็20 นาทีไปแล้ว เดินไปก็แหลกทีอะ ไม่แหลกแล้วไอ้เหี้ยค้าง <laughs> โหอย่าค้างแล้วค้างร้องไห้จริงด้วยอะ เฮ้ยเจอ เดี๋ยว ไม่อันนี้ก็ใจร้อนกันเชียว ใจร้อนเชียว เราจะสู้กับตัวไหนก่อนดิ เราขอไปหมู่บ้านนี้ก่อนนะไม่ใช่หมู่บ้านในหอคอย หอคอยนี้ก่อน ว่าไงเสือดาวช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อย ช่วยกูตีหน่อยสิ โอ้มันตีเราไม่เข้าเลย ใช้ขวานก็ได้เร็วดี แป๊บเดียว นะ ชักอยู่นั่นแหละชักอยู่นั่นแหละลีลา เดี๋ยวเราเข้าไปเลยเข้าไปเลยดีกว่า เสียเวลาครับผม เพราะว่าไอ้นี่มันมีของนะมันมีของ เฮ้ยได้ดาบเฮ้ยดาบนี้ ในนี่มาได้หมวกมาในคอสโบ เอานี่มันฝรั่ง นี่มันฝรั่งมาแครอท มีกล่องเดียว กินก่อน เฮ้ยมีแค่นี้จริงอะแต่ก็ได้ดาบอะไรแปลกๆไปแล้วดาบนี้ใช่ไหมที่มันพังอะ เขาเห็นมา16เลยนะ โอ้ชิต มึงอยู่กันเป็นหมู่คณะเลย โอ้ยเริ่ม มันเริ่มตีเข้า โอ้ โอ้ โอ้ขอโทษไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้วได้ของแล้วเราปล้นนะพวกนายแล้วโอ้ กูว่าแล้วเดินมาต้องเจอแน่ๆเลย เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวโอ้มันตามมามันตามมันบัฟก่อนเลยบัฟอะไรไม่รู้แหละ โอ้ โอ้ จีสัส โอ้เยอะมากเยอะมาก โอ้ยเยอะเยอะจริงเยอะจริงจัง มันเยอะเกินอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าผมสู้ได้ผมสู้ได้ผมสู้ได้ ดาเมจพวกมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเพราะผมมีเกราะไง เฮ้ยมันก็ยิงตัวกันเองด้วย ทำไมหรอ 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 โอ้โหด แหมสู้ได้ยังโหดเลยกู เวล43แล้วไม่อยากตายเลยว่ะ โอ้โหมันยังมีพวกมันอีกอะเคลียร์ไหม ผมว่าเคลียร์ก่อนจบคลิปมา ผมจะเคลียร์พวกมันก่อนเฮ้ยกระท่อมอะไรอะ กระท่อมอะไรอะ เฮ้ยผมจะไปดูว่ามันมีกระท่อมอะไรก่อนนะ เฮ้ย คลิปนี้ยาวไกลมาก หิมะนี่มันมีอะไรให้เราทำเยอะจริงๆ มึงมาจากไหนกันเยอะแยะวะ แหมหัดคุมกำเนิดมั่งนะ จะบอกนะไปสปอนพวกมันอะ เฮ้ยทำไม เดินมาทำแปะอะไรแล้ววู ฟันฟันฟันโอ้ย3ตัว โอ้ย ยิงก่อน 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 โอ้เยอะมันเยอะทำไมมันเยอะตลอดเลยทำไมมันสปอนขึ้นเรื่อยๆหรอ กูเพิ่งฟาร์มของมาได้แป๊บเดียวเองเฮ้ยมันยิงกันเองมันยิงกันเองอยู่มันยิงกันเองอยู่มันยิงกันเองมันยิงกันเองมันยิงกันเองอยู่ครับ โอ้ย มึงก็เยอะโอ้โหเกราะพังแล้วอ่ะใส่หมวกใหม่ไปเลย กูได้หมวกใหม่มาเว้ยพวกโง่ คือมันวิ่งมามันไม่ชักกระสุนมาก่อนเลยวะ มันมาชักกระสุนตอนอยู่หน้าผมแล้วอะ ก็สน <laughs> ก็งงกับ AI นะครับผม เดี๋ยวแต่ว่า ทำไมมันเยอะมันสปอนมาตลอดเลยเหรอ ฮะ ผมสู้กับมันวนไปวนมาเนี่ย ผมว่าเกาะพังแล้วมั้งเกาะผมอะ เนี่ยใครอยากฟาร์มเวลนะมาหอคอยวิลเลจเจอร์ โอ้โหฟาร์มเวลได้โคตรเยอะเลย เฮ้ยแต่มันก็ไม่เยอะขนาดนั้นนะ เสื้อจะพังแล้ว นี่ buff อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ได้เป็นอะไรวิ่งเร็วล่องหนเรื่องแสงอ๋อ buff หนีเป็น buff หนีเอาไว้หนี แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ค่อยผลหรอกโอเคกลับดีกว่า ไปดีกว่าครับแต่ว่าอยู่นาน ไปนะ <laughs> โอ้มันก็เกิดเรื่อยๆเลยอ่ะ ไป โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมโอ้คลิปนี้ก็ได้อะไรเยอะแยะเลยนะครับกับการกลับมาของเรานะครับผมในปี 2022 แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมหรือเปล่า ครับผมจะพยายามทำอะไรให้มันดีขึ้นนะครับผม ก็ ยกโควิดแล้ว <laughs> ยกโควิดแล้ว ลืมไปแล้วลิ้นพันแล้วเนี่ยกูลืมพูดอะไรต่อวะยุคโควิดอย่าลืมใส่แมสและล้างมือกันด้วยนะครับผมอันตรายครับโอมิครอนเนี่ย โอมิครอน ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะฮะผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโอ้คลิปนี้นานอยู่นะโอ้โหจะครึ่งชั่วโมงแล้ว